เต้นเต้น ใช่
หมดยัง
เดี๋ยวมานะขอไปฉี่ทีนึงเดี๋ยวมา
ป้อมเลย
เอองั้นขายก่อน เอ้ยอะไรอ่ะ
มันโยนมันโยนจูนลงมา
เอ้าอ๋อ อ๋อได้ยินเสียง
เดี๋ยวแต่ไออันที่โดนนั่นน่ะ
ไม่
อุ้ย มีคนยืนอยู่ตรงหน้าประตูนั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ
มันระเบิดระเบิด เอ้าโดนเหรอ
เอาใครตายเจมเหรอ
เออมึง
อุ้ย อีเพื่อนอันนี้มึงเนาะ
ใช่ใช่กูไอเจมตุย
คือมันใบ้หมดเลย
อุ้ย มึงมาอีกตัวแล้วออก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 ไอเจมมาเย่เย่เลยมาเย่มึง
เย่เย่เย่ ไม่รู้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 ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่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 อย่าจับกู
ไปไปขึ้นรถเลยนักเรียน
มึง
ขอนะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เสียงมันอยู่ตรงเนี้ย
มันเหมือนเข้าใกล้เรื่อยๆอ่ะ โอ๊ะ ไอ้ รถออกเลย กูจะบ้า เนี่ยไอที่เกาะหน้าอยู่เนี่ยอุ้ยระเบิดระเบิดออกออก
ไอเออ
อุ้ย